มีอะไรขายของด้วยเว้ย วัดป่าบ้านตาดสงสัยให้ย้ายมาจากตรงนู้นมั้งเนี่ย
อยู่ใกล้ๆหน่อยเด้อ
พื้นที่วัดไม่ขาดเนี่ยมาวัด ป่าบ้านตาดแล้วครับผมโอ้ทางเข้าสวยงามมาก ไม่ได้มาเป็นปีแล้วเว้ยตักบาตร เอ้าถึงแล้วเหรอ
อะไรของเธอเนี่ย
ไม่ไม่ถึงแต่ก่อนตรงนี้ตรงนี้มันนั่นนะ
เออนี่อ่ะก็ตรงนี้เขาทำร้านขายของไง
โอ้คนไม่เยอะเว้ย
ไม่มีคนเลย ต้องแต่ต้องไปบิณฑบาตข้างนอกเพราะคนไม่ค่อยเยอะเนี่ยก็
อืมแต่ก็มีคนรออยู่นี่คนมาแล้วครับที่บิณฑบาต <coughs> โอ้คนก็พออยู่แต่คง ถ้าเสาร์ที่โอ้ทำใหม่เยอะเปลี่ยนแปลงไปเยอะเลย เห็นไหมเนี่ยมีไอ้นั่นกันด้วย
อืม
การสัตว์กันอะไรด้วย
สัตว์ โอ้โห อ่ะโอ้ให้ใครไปแล้ววะ
ฮะ
ให้ใครไปแล้ว ข้าว
ครับวัด ป่าบ้านตาดหลวงตามหาบัวเรามาใส่บาตรเช้ากัน ใส่บาตรกันคนก็ไม่เยอะเท่าไหร่ เออ ได้จำเสียงได้ที่เดินมาถึง
ได้ยินแต่เสียงจะไม่เห็นหน้าคนเลย
<laughs> ครับผม
ตู้เราไปถ่ายตรงนั้น
อืมอืม อืมครับผมนี่ที่ เผาศพ เผาหลวงตาตรงนี้ เราเดินดูตอนเช้าเราจะ นี่เผาศพ <coughs> ตรงนี้ก็จะเป็น เจดีย์เห็นลิบๆน่าจะเป็นเจดีย์ครับผม เจดีย์หลวงตามหาบัว <coughs> ครับผม เราเดินดูละ อืมเห็นเจดีย์แสงสวยๆนะ เขามาถ่ายกัน อืมเจดีย์ไอ้นี่จะเป็นที่เผา ศพหลวงตามหาบัวครับผม เมื่อสิบปี อืม อืมดูแสงสวยๆดูรอบ บรรยากาศเย็นอากาศเย็น แสงสวยไหมเนี่ย วัดป่าบ้านตาด นี่ครับผมเจดีย์ ดูลิบๆไก่เรามาตรงคลิปที่แล้วเราก็เพิ่งมา กันโอ้ดูสวย อ่ะเราเดินดูพื้นที่รอบๆวัด วัดป่าบ้านตาด <coughs> พื้นที่วัด ครับผม ศาลาใหญ่ วัดก็ยังเป็นวัดที่สวยงามที่สงบ พื้นที่ดู ร่มรื่นดี สงสัย นี่ศาลา เรามาใส่บาตรเช้ากันวันนี้ โอ้ศาลานี้ สงสัยศาลานี้ให้ย้าย จากศาลาในมาเป็นศาลานอก สาธุ ย้ายจากศาลาในมาเป็นศาลานอก อืม โอ้ โอ้หนาวเลยนี่ <coughs> กับผมเนี่ยวัด เราดู ร้อยห้าสิบปีจากการพระอาจารย์มั่นปุริสโต <coughs> นี่กับวัดศาลา หลวงพ่อวัดป่าบ้านตาด ครับ ดูว่าก็น่าจะรถ ลงฐานลงเทินก็ ยังมีครับวัด ภายในวัดจะเป็น ศาลา วัดป่าบ้านตาด ขณะนี้ อ๋อดูทรงเหี่ยวจังเลยกู นี่ครับข้างในผมให้คนไปละ ศาลาโดยข้างในวัดร่มรื่น โดยประมาณ โอ้โอ้นกยูงเห็นไหมครับนกยูง ยืนตะหนาเลยนกยูง <coughs> นกยูงครับผม นกยูงลำแพ โอ้ อ๋อนี่ภายในวัดจะมีสิงสารสัตว์เยอะ กระลงกระรอก เออ วัดทางไหนนี่ ศาลาทางไหนนี่ไม่ให้ ใช้ละ คงให้มาใช้ศาลาทางนอก <coughs> แต่ก่อนตักบาตรมาก็จะ มาไว้ทางในนี้ศาลา ครับวัด สมัยก่อน ครับวัด ทางกุฏิศาลาฉันข้าวก่อนฉันทางล่างตรงนี้ เรามาดูกุฏิหลวงตา กันก่อน ทางเข้ากุฏิหลวงตา ทางเข้ากุฏิหลวงตา ร่มรื่น เป็นป่าสองข้างทาง ถอดรองเท้าก่อนหลวงตา กุฏิหลวงตาโอ้ยตกใจหมด ที่หลวงตาจะลาสังขารอยู่ตรงกุฏิตรงนี้ห้องนี้ ห้องนิพพาน ที่พอมัน สาธุ ครับผม ท่านยังอยู่ โดยประมาณโดยรอบ กุฏิของหลวงตามหาบัว สาธุสาธุ โดยรอบครับผม แม่ไก่เลี้ยงไก่กัน อืม ไก่ อืมครับผม <coughs> ภายในวัดหลวงตาโอ้เสียงไก่เยอะแยะเลย อืม โอ้ อากาศเป็นใจเย็นสบาย <coughs> อืม ครับ กุฏิสมัยก่อนเราเคยมา แรกๆมาซ้อมที่นี่ ครับผม โดยบรรยากาศโดยรอบ เดินดูโดยรอบ ครับเชิญ มาเที่ยวมาทำบุญกันที่วัดนะครับผม มีอะไรที่น่า ค้นหามาก เราจะใส่บาตรกันวันนี้ คำสอนของหลวงตา นะนกยุงก็ยังอยู่เลยเว้ย ที่ก่อสร้างมาครับผมโอ้นกยุงกำลังลำแพนแล้ว โอ้ไม่ลำแพน อ๋อ สัตว์อะไรนะ ยืนรอใครเนาะ เออ อืมเดิน ไอ้ยาโอ้โห ไปแล้วไปแล้วไปแล้วโอ้โหเดินบน อืม ครับภายในวัด อ่ะไปแล้วครับผมออกนอกวัดเราไปใส่บาตรกัน ชมบรรยากาศการใส่บาตรวันนี้คนไม่เยอะเท่าไหร่ ครับการใส่บาตรยาววุดนู่น รอคนประมาณแปดโมงมั้ง <coughs> เออเย็นเย็นเย็น อืม <coughs> ครับ คนใส่บาตร อืมอืม ครับผมเรา มาใส่ <coughs> ก็ใส่บาตรเช้ากัน กับการใส่บาตร หลวงพ่อ
ตัวเองใส่องค์ที่สอง
เออเขาจะอยู่
สาวรอยสักด้วย
ออกออกแขนอ่างเลย
ตัวลายเป็นตุ๊กแกแล้วเห็นไหมล่ะ นะ สวยที่ไหนล่ะนะ สวยเหรอ ลายเป็นตุ๊กแกเหรอ เก่งมากเลยลูก
ลายด้วยนะใครทำลายให้ เหรอ เด็กแนวแล้วก็เด็กแนวเด็กสักลายแล้วก่อนกันเด็ก
อืมน่ารักจัง ถ่ายหน่อยดิ
ใช่
เอาโทรศัพท์ถ่ายไอ้ตัวน้อยให้หน่อยสิ โทรศัพท์ถ่ายไอ้ตัวน้อยหน่อยสิ
เออหายเร็ว
จ๊ะเอ๋
จ๊ะเอ๋ อืม
เอาแขนไล่บนคน เอาแข็งลายให้ดูด้วย
กับผม ใส่บาตร เรา <coughs> ใส่บาตรหลวงพ่อสุธรรม วันนี้พระไม่เยอะเท่าไหร่ แต่ก่อนเยอะ เนาะ เยอะ ครับผมเรามาถ่ายเสร็จตามถ่าย <coughs> โอ้ โอ้
คือบันไดขลามมาดีเดียว
โอ้
ใส่บาทคนมือบ่ทัน
ครับใส่บาตรมันนี้พระไม่เยอะเท่าไหร่ อืม โอ้ อ่าวันนี้เราก็พอแค่นี้อย่าลืมกดติดตามกด subscribe ด้วยนะครับผม เราก็ ไปทางอื่นต่อแล้ว วัด การทำบุญครั้งนี้อุทิศ ให้ผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว ให้ กับเจ้ากรรมนายเวร ทั่ววัด